จะพาทุกคนมาดูความประกอบใน สี่ เครื่อง สี่ สเปค สี่ ราคา สี่ เครื่องนี้ก็คือถูกสุดอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็แพงสุดอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีสเปคอะไรกันบ้าง ก็การ์ดจอคนละตัวกันทั้งหมดเลย ใช่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกัน แต่ว่าเครื่องหนึ่งเป็น เอาแวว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 ฮะ สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูความประกอบใน สี่ เครื่อง สี่ สเปค สี่ ราคา นี่ตรงนี้เลย เอามายกตัวอย่างให้ลูกค้าทุกคนได้ดูกันตั้งแต่เครื่องถูกๆเลยนะอ่าอย่างเครื่องเนี้ยมันจะอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แบบเนี้ยเลย แล้วก็จะมีสูงสุดน่าจะเป็นเครื่องอ่ะถ้าถ่ายถ่ายเครื่องไหนสูงสุด แม็กค่าใครอย่าแตะเนี่ยเหรอ เครื่องนี้ สามหมื่นห้าพัน คิดว่าสูงสุดยัง มาดูเครื่องหน้าอย่างนี้อุ้ยเอาอ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยหรือว่าจะถูกเฮ้ยไทยถูกจริงด้วยว่ะ โอ้โหมาเวเก่งแล้วโอ้โหเดี๋ยวพามาดูสี่เครื่องนี้ก็คือถูกสุดอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็แพงสุดอยู่ที่เครื่องนี้ก็คือ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งแต่เครื่องถูกสุดมาถึงเครื่อง สามหมื่นห้าพัน ว่ามันมีสเปคอะไรกันบ้างก็สี่เครื่องนี้อยู่ในคนละการ์ดจอ การ์ดจอคนละตัวกันทั้งหมดเลย เริ่มตั้งแต่เครื่องถูกสุดเลยก่อนดีกว่านะครับ เครื่องนี้ถูกสุดไม่มีการ์ดจอ แต่ว่ามีกราฟิก on ซี พี ยู นะฮะ ก็ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าตัวนี้มันคือ ซี พี ยู ตัวนี้เลย เป็น Ryzen ห้า เป็น สี่พันหกร้อย จี หก core สิบสอง thread ที่มีกราฟิก on ซี พี ยู เป็น Radeon Vega อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เล่นเกมออนไลน์ทั่วไปได้หมดได้หลากหลายเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกเลยนะครับ เขาจะไม่มีการ์ดจอใส่แยก แต่ว่าถ้าอนาคตลูกค้ามีงบเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถซื้อการ์ดจอมาใส่เพื่อใช้เล่นได้เลยนะครับ ก็จะดีกว่าเดิม แต่ว่าอันนี้ก็สำหรับคนที่งบน้อยและอยากเล่นเกมในงบแบบถูกสุดๆนะครับ ตัวเนี้ยมีโปรจัดชุดพร้อมจออยู่ด้วยที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือเขาเรียกว่าโปรแถมแถมจอก็ได้อ่าเครื่องสเปคตัวเดียวกันนี้เลยนะครับ มี Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี มี แรม สิบหก กิกนะครับ Dual Channel เวลาเราใช้กราฟิก on ซี พี ยู เนี่ยเราจะใช้แรมเป็น Dual Channel เท่านั้นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้แรมอ่าเป็น Single Channel อ่าเป็นแถวเดียวอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถแชร์แรมไปที่ตัวกราฟิกอ่า ซี พี ยู ได้ เพราะฉะนั้นมันมันก็เลยจะไม่สามารถแบบเล่นเกมได้ แต่พอใส่เป็น Dual Channel แล้วมันสามารถอ่าแชร์แรมไปที่กราฟิก on ซี พี ยู เพื่อให้กราฟิก on ซี พี ยู เนี่ยตัว Radeon Vega เจ็ด เนี่ยมันมีแรมกราฟิกสองกิกมันก็จะเล่นเกมออนไลน์ทั่วไปได้อย่างที่บอกไปเลยนะครับ motherboard ใช้เป็น เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม Storage เริ่มต้นที่ เอ็ม ดอท ทู สองร้อยห้าสิบหก กิก เอ็น วี เอ็ม อี ในราคานี้นะ Power หกร้อย วัตต์ Xigmatek เคสเลือกได้ด้วยในราคาโปรโมชั่นครบชุดพร้อมจอ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็จะได้เมาส์คีย์บอร์ดด้วยได้หูฟัง Headset Gaming เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยได้แผ่นรองจากแบรนด์ Aura ด้วยโอ้คุ้มมาก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ใครที่อยากเล่นเกมแบบงบประหยัดก็คือเซตนี้คือคุ้มมากๆเป็นของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นเลยถ้าเครื่องอย่างเดียวถ้าเครื่องอย่างเดียวตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปจัดโปรโมชั่นอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เพิ่มมา สองพัน ได้จอมอนิเตอร์ ยี่สิบสอง นิ้ว Full เอช ดี หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์จอใหม่ แอล อี ดี ประกันศูนย์ สาม ปี ได้ชุดของแถมกว่า หนึ่งพัน บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วแน่นอนถูกที่สุดแน่นอน เครื่องต่อมาอ่ะเครื่องนี้ สองเจ็ด เฮ้ย สองเจ็ด เท่ากัน นี่หน้าตาคล้ายๆกันด้วยนะอ่าเครื่องเนี้ยสามศูนย์ห้าศูนย์ ในงบ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วรู้ไหมอีกเครื่องนึงได้อะไร สี่ศูนย์หกศูนย์ อ้าวโอ้โหเอาเรื่องนะ คือแบบใช่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกัน แต่ว่าเครื่องหนึ่งเป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสอง สิบสอง สี่ร้อย เอฟ กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ แปด จิกจาก เอ็ม เอส ไอ Ventus ที่เราจัดโปรโมชั่นเริ่มต้นอยู่ที่เคลียร์สต็อกนะมือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตัวนู้น เอ็ม เอส ไอ Ventus สามศูนย์ห้าศูนย์ แปด จิกโปรโมชั่นเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เครื่องนี้มีเพิ่มเติมหลายอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูว่ามันมีเพิ่มอะไรบ้าง ทั้งทั้งที่แรมอ่ะยังคงเป็น สิบหก กิกอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้เครื่องนี้ เครื่องนี้ก็คือ ซี พี ยู ตัวเดียวกัน แรม สิบหก กิกเท่ากัน แต่ว่าได้การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ มีชุดน้ำด้วยนะ ชุดน้ำฟรี อันนี้ชุดน้ำฟรี แต่อันนั้นชุดน้ำเสียตังค์ อันนี้ใส่อยู่เคส Coolman หนึ่งเก้าศูนย์สอง ดูเครื่องไหนก่อนเดี๋ยวคนตัดบอกว่ามึงถ่ายอะไรของมึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ก่อนแล้วกันว่าจริงๆ แต่เครื่องเนี้ยก่อนที่จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะจัดราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ซึ่งลูกค้ามีเพิ่มเติมมาแค่เออสองอย่าง ลูกค้าเพิ่มเติมมาแค่ สอง อย่างในเครื่องนี้ก็คือ เอ็ม ดอท ทู นะครับตัว storage จาก ห้าร้อยสิบสอง กิกเพิ่มเป็นหนึ่งเทราไบต์ตัว Read Speed เจ็ดพันสี่ร้อย เมกจาก Patriot Viper แล้วก็จะมีเพิ่มตัวการ์ด Wi-Fi เอ ซี พันสองร้อย ที่เพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งพัน บาท เครื่องนี้ก็เลยตกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองในเคส Coolman หนึ่งเก้าศูนย์สอง ได้ชุดน้ำฟรี อันนี้คือชุดน้ำฟรีไม่ต้องเสียตังค์ มีบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม มีแรม สิบหก กิกแถวเดียวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัว Inno ทรี ดี แปด กิก Power เจ็ดร้อย วัตต์ ตัวนี้ใช้เป็น Cooler Master นะครับ ถ้าใครอยากได้สเปคแบบเดียวกันนี้ แบบนี้ก็คือราคานี้ได้เลย สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเอาสเปคเริ่มต้นก็คือตัดการ์ด Wi-Fi ออกนะ ก็คือการ์ด Wi-Fi เนี่ยจำเป็นสำหรับบางคนเท่านั้นที่แบบไม่สะดวกในการต่อสายแลนแต่ถ้าใครที่ต่อสายแลนได้การต่อสายแลนจะเป็นวิธีเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ก็คือไม่ต้องใช้การ์ด Wi-Fi ก็ตัดออกไปแล้วพันหนึ่งใช่ปะ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยถ้าถ้าคิดว่าตัวจัดโปรโมชั่นไว้ใน เอ็ม ดอท ทู ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยพอก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับ สามารถจัดแบบเดียวกันนี้ใน เอ็ม ดอท ทู ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ตัดการ์ด Wi-Fi ออกได้เลยในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ได้เลยไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มนะครับ อันนี้คือราคารวมจะส่งแล้วทั่วประเทศด้วย มาดูเครื่องต่อไปในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่ากันเป๊ะ เฮ้ย เท่ากันจริง ดูดิ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่ สามศูนย์ห้าศูนย์ กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก เอาเรื่องครับ เครื่องนี้ เครื่องนี้คือแบบจะว่าไงดี ขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้าแต่ละคนเลยจริงๆ อ่า อย่างเคสแบบเนี้ยใครเห็นก็ว่าแพง หมายถึงว่าแบบถ้าถ้าดูแค่สเปคหลักนะ เราเราพูดไปหลายทีแล้วว่าความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าสเปคแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว คือไม่ได้แบบเล่นเกมอะไรหนัก ก็คือแค่นี้ก็คือเหลือๆแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้มีเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาบ้างแล้วกัน จากราคาที่จัดโปรโมชั่นไว้ในราคา สองห หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จริงๆ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยถ้าใส่เคสแบบเนี้ยคือได้เลยแล้วก็ได้ชุดน้ำปิดหนึ่งตอนไปฟรีก็คือราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าเลือกเปลี่ยนเคสเป็นตัว Coolman Coolman Coolman
คูแมน
เอ้ย Cooler Master Cooler Master ตัว ซี เอ็ม พี ห้าสองศูนย์นะครับ แล้วก็ชุดน้ำปิดสองตอน เอาแวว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 ฮะ ในใบเขาเขียนว่าชุดน้ำปิดสองตอน Cooler Master แต่ว่าในเครื่องเป็นซึนามิแตกหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันใหม่เดี๋ยวเครื่องนี้มาดูกันใหม่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดน้ำก่อนชุดน้ำเครื่องนี้คือตัวนี้นะอันนี้คือใส่ผิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้ก่อนอ่าเดี๋ยวนี้นะเป็นตัว Master Liquid เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี ก็คือเคส Cooler Master ตัว ซี เอ็ม พี ห้าสองศูนย์เนี่ยกับชุดน้ำ Cooler Master ใส่กันแล้วมันจะเข้ากันปั๊บอย่างนี้เลย อ่าซึ่งเราเคยใส่ไปแล้วเหมือนแบบเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับก็เครื่องนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นชุดน้ำตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวที่ลูกค้าเพิ่มเข้ามานะเป็นบอร์ด B อันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งปกติจะเป็นบอร์ด H เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม A Wi-Fi จาก ASUS Prime นะครับตัวบอร์ดอะสังเกตดูว่าแบบที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นตัว sink แบบเนี้ยใหญ่ๆสีเงินเงินสวยๆนะครับแล้วก็ขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สล็อตแรมที่เพิ่มขึ้นแต่ข้อดีของมันตัวนี้คือมันเป็นบอร์ดที่เป็นบอร์ด Wi-Fi พร้อมบลูทูธมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ภาคใหญ่ไฟต่างๆหรือออปชั่นต่างๆของตัวบอร์ดจะเยอะกว่าแล้วก็อย่างพวก เอ็ม ดอท ทู ถ้าบอร์ด H ก็จะใส่ได้ตัวเดียวถ้าบอร์ด B ก็จะใส่ได้สองตัวสามตัวแล้วแต่รุ่นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พวกพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังก็จะเยอะกว่าบอร์ด H นะครับแล้วแต่รุ่นไปด้วยอันนี้อย่างอันนี้ก็จะมี Display มี เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ถึงสองช่องแล้วก็ Display หนึ่งช่องแล้วก็ ยู เอส บี ปกติปั๊บปั๊บอันนี้คือเสา Wi-Fi ที่เราจะต้องหมุนใส่ไปอันนี้เราแยกแยกไปให้ลูกค้าเพราะมันใส่ไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวหักคือมีอะไรบ้างมีสามอย่างที่เพิ่มเข้ามาก็คือเคส Cooler Master ที่บวกเพิ่มจากเคสปกติอ่าแล้วก็มีตัวชุดน้ำตัวนี้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทประมาณ สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็มีตัวบอร์ดบอร์ดนี่ถ้าจะไม่ผิดเพิ่มประมาณ สองพันห้าร้อย จากบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม แต่ถ้าบอร์ดอ่า บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ปกติแรมสี่สล็อตที่ไม่ใช่ตัว Wi-Fi Bluetooth เพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย ถ้า Wi-Fi Bluetooth ก็แพงขึ้นมาอีกประมาณพันหนึ่งเครื่องนี้ก็เลยตกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองมาดูเครื่องสุดท้ายที่แพงที่สุดในสี่เครื่องนี้แล้วนะครับกับเคส Protector Mecha ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยมันบ่งบอกถึงความแรงไม่ได้นะเครื่องหมื่นกว่าบาทก็ใส่เคสนี้เหมือนกันนะอ่าหลายๆเครื่องร้านเราก็คือเครื่องหมื่นกว่าบาทก็คือแบบแค่ได้ใส่เคสนี้ก็คือสบายใจแล้วว่าเอาไปวางนี่คือแบบเท่แล้วเล่นเกมแบบไม่ต้องหนักมากอะไรหรอกคือบางคนเขาก็เล่นเกมพวกออนไลน์ทั่วไปอะไรเงี้ยที่ไม่ได้หนักมากมันก็เล่นได้อยู่แล้วเครื่องหมื่นกว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ สามหมื่นห้าพัน มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก ซี พี ยู เลยนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ ไอ ห้าสิบสอง แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดาตัวนี้คือ ไอ ห้าสิบสอง ห้าร้อย นะครับซึ่งจะมีตัว clock speed ที่สูงเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ความถี่พื้นฐาน speed ความถี่พื้นฐานก็จะสูงกว่าตัว สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นั่นเองนะครับแต่ core thread เท่ากันนะ ตัวบอร์ดยังเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อยู่นะฮะแล้วก็จะมีแรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย มี เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิก เอ็น วี เอ็ม อี Power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทมีการ์ดสัญญาณ Wi-Fi เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย พร้อมบลูทูธด้วย แล้วก็เคสโปรเจคเตอร์เมคค่าเหลืออะไรที่ยังไม่ได้บอก มันคือการ์ดจออะไร อ่าให้ทาย อ่าให้ทาย
สี่ศูนย์หกศูนย์ทีไอ
โอ้โห มีอะไร power เจ็ดร้อย วัตต์ Cooler Master แล้วก็ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ในเคส Mecha ซึ่งตัวเนี้ยมันมันเพิ่มขึ้นมา สอง อย่าง สเปคเดียวกันเหมือนในนี้เลย ไปใส่เคสธรรมดา แล้วก็ไม่เอาการ์ด Wi-Fi Bluetooth ก็จะเหลืออยู่ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ ประมาณนี้ สี่ เครื่อง ใครที่อยากจัดสเปคแบบไหนทักได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยกันอยากจัดสเปคแบบไหนงบประมาณเท่าไหร่นะครับผม inbox พูดคุยกันได้ฮะกับบอยมอมชูจัดให้ผม